คนยืมเงินแล้วไม่คืนมีผลกรรมอย่างไรมึงไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ตอนนี้ผลกรรมกำลังตกอยู่กับมึงที่มึงไปให้เงินมันยืมเงินเนี่ย มึงยังไม่คิดไปยุ่งวุ่นวายกับเงินกรรมชาวบ้านเอากรรมตัวเองให้รอดก่อน ไปหาวิธีก่อนจะเอาเงินยังไงคืนกลับมาไม่ใช่ไปนั่งหาว่าวิบากกรรมจะตกยังไงกับมัน ปัญหาคือเงินใครเป็นคนให้ยืม เรา แล้วเราเป็นคนให้ยืมเราคิดว่าจะได้คืนไหม คิดว่าจะได้ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงมันได้ไหมอะไม่ได้เพราะเราไปคาดหวังไงว่าต้องได้เท่านั้นแต่ความเป็นจริงมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันก็เลยไม่ให้คืนทุกข์ไหมล่ะทีเนี้ย ทุกข์ทุกข์เพราะไปคาดหวังว่าไม่ให้ยืมเขาต้องคืนเราแน่นอน ทุกข์ไหมล่ะทุกข์ดังนั้นไม่อยากทุกข์ต้องให้ไปโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ถ้าคิดว่าจะช่วยให้เขายืมเงินอย่าไปอยากได้คืนเพราะถ้าอยากได้คืนยังไงก็เสียใจแน่นอนถ้ามันไม่คืนถูกต้องไหม ดังนั้นถ้าอยากจะช่วยอยากจะให้ให้ไปเลยแต่ไม่ต้องไปบอกนั้นนะว่ากูให้ไปเลยไม่ต้องมาคืนไม่งั้นมันจะไม่คืนจริงๆวิธีการคือคิดไว้ในใจว่าเออกูช่วยมันถ้ามันจะคืนก็ตามไม่คืนก็ตามไม่เป็นไรถือว่าช่วยเพื่อนแต่ไม่ต้องบอกมันจะเอาคืนตอนไหนก็คืนมาอย่างนี้สบายใจไหมสบายใจแม้มันไม่คืนสบายใจไหมสบายใจเพราะอะไรเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่ายกให้ได้ แต่ถ้าเราไปตั้งความหวังไว้ว่าวันพรุ่งนี้จะคืนปรากฏพรุ่งนี้ไม่มาคืนทีนี้เป็นไงเริ่มด่าเริ่มเกลียดเริ่มอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันใครเป็นทุกข์เรานั่นแหละเป็นคนทุกข์เองใครเป็นคนสร้างเหตุเรานั่นแหละเป็นคนสร้างเหตุเองมันยืมแต่ไม่ให้มันจะได้เงินเราไปไหมย่อมไม่ได้